สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ M Old School นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาถ่ายรายการนะครับ กับพี่ฟิล์มรัฐภูมินะครับ เป็นรายการ Classic Boy นะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตใส่แมสไม่เปิดหน้านะเพราะว่าพี่เขาพาทีมงานมาหลายคนนะครับ วันนี้มีถ่ายรถผมนะครับ เป็น Mitsubishi Lambda คันสีเทาที่ผมเพิ่งได้มานะ แล้วก็เป็นรถพี่ฟิล์มนะครับ เป็น Mitsubishi GTO นะครับ แต่งแบบเหมือน Mustang เลยท้ายลาดนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการถ่ายงานของพี่ฟิล์มกันนะครับ
โอเคครับ โช้คต่างๆเราพยายามนะครับทำเป็นชุดแต่งที่เรียกว่า
ไป
GSR นะครับ
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
ตัวรถและก็เป็นชุดแต่งของ
นี่ ครับผม
Mitsubishi Galant GTO นะครับด้านข้างนะครับเก็บคิ้วนะครับล่องหน้าฝานะครับเก็บยางนะครับเรื่องยางกันลมเปิดไม่ได้
สวยมากๆเพื่อนๆ เป็น GTO ไฟหน้าคู่นะครับ
ยางกันลมต่างๆนะครับ
ท้ายลาด
ตรงนี้ก็นะฮะเอามาพ่นสี
ปีเก่า ยุค 70 เหมือนกันครับ
นะครับผมเทานะครับเพื่อให้มัน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่เขาถ่ายอะไรกัน
ดูรถเนี่ยมันดุขึ้นนะครับ คิ้วขอบกระจกด้านหลังยังอยู่ครบนะครับครบทุกชิ้นทุกส่วน ด้านหลังก็มีคำว่า GTO ไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่จาก eBay รถคันนี้ขาดอยู่อย่างเดียวที่ยังขัดตาอยู่นั่นคือหากันชนท้ายไม่ได้ คุณผู้ชมใครมีเนี่ยขอนะขอส่งมาได้เลยนะครับ หากันชนท้ายอยู่ มันจะดูหล่อมากกว่านี้นะครับ
ไฟท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นไฟท้ายเวอร์ชัน3ของ GSR
ครับ
เป็นชุดแต่งมาเลย
ครับนี่เป็นไฟท้ายชุดแต่งท่อนะครับทำให้แบบมีเสียงดุขึ้นเหมือนรถแนวอเมริกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ออฟเซ็ตของล้อหน้าหลังก็จะไม่เท่ากัน ด้านหลังเนี่ยก็จะใหญ่กว่าด้านหน้านะครับทำให้ดูดุขึ้น เปิดมาภายในนะครับ ภายในเราจัดเต็มครับด้วยสีแดงเลือดหมูนะครับบวกกับเราซื้อคอนโซลมาใหม่ ทั้งคอนโซลหน้าและคอนโซลกลาง
ไฟท้ายโคตรสวยเลย
คอนโซลกลางต้องบอกว่า จัดเต็มมากนะครับ เราไปได้คอนโซลกลางมาเนี่ยนะจากญี่ปุ่นนะครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับ เพราะว่าคอนโซลกลาง GTO เนี่ยมันจะต้องมีไมค์วัด ความร้อนแล้วก็ไมค์เกต่างๆที่อยู่ครบนะครับต้องบอกว่าเนี่ยฮะด้านคอนโซลกลางทุกอย่าง เราเอามาแบบครบทุกส่วนเลยแล้วใช้ได้หมดนะครับ
เฮ้ย อันนี้ฟิล์มก็ลอง test รถนะครับ อันนี้เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็น Mitsubishi GTO นะครับ คลาสสิกยุค 70 นี่ไฟหน้ากลมเท่ๆเลย ล้อเรโทร ออตานิเบ้นะครับ สวยงามมากครับ
จำเราก็ตอกตาไก่เหมือนกันให้เกิดความสวยนะครับ พื้นด้านล่างนะครับก็ปูพรมสีดำนะครับเราเล่นตกแต่งเป็นแนวสไตล์ดำแดงคันนี้ มันจะได้แบบว่าดูดุหน่อย นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็แต่งไปผมว่าน่าจะ หลายบาทอยู่เหมือนกันเพราะว่าต้องบอกว่ามันไม่มีแม้กระทั่งหลังคามาให้ตอนแรก เป็นโครงแบบเปล่าๆเลยแล้วผมก็ให้ช่างเนี่ยเขาสร้างโครงหัวหลังคามาใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะยึดแผ่นขึ้นไปไม่ได้ไงมันเป็นเหล็ก การสร้างพวกนี้พอเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยเหล็กหลังคาเสร็จเขาก็พอลงสีกันสนิมเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็ต้องเอาไอ้ตัวกันความร้อนกันเสียงเนี่ยบุไปก่อนเสร็จแล้วเขาก็ต้องสร้างเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือน เขาเรียกเหมือนลังไม้อะนะครับคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแบบเป็นไม้บางๆอะขึ้นมาจำลองขึ้นมาแล้วก็มายิงหมุดเข้าไปไขน็อตเข้าไปกว่าจะได้เป็นโครงสร้างแบบที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ต้องยากมากแต่ช่างเขาก็มีฝีมือมากเพราะว่าเขาทำคลาสสิกมาเยอะแล้วนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่กับผู้จัดการส่วนตัวผมนะฮะ <laughs> ชื่ออะไรนะพี่
อีดอก
แนะนำตัวหน่อยดิ
เป็นผู้ชายค่ะชื่อนายนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าคุณนายค่ะ
โอ้ นี่ตอนนี้พี่ผมยังโสดอยู่นะครับถ้าใครชอบก็ติดต่อเข้ามาทางช่องได้นะฮะ
ใช่ค่ะ ตู้ ATM ที่ไหนไม่ว่างมากดที่พี่ได้นะจ๊ะ
โอ้โหสายเปย์ด้วย <laughs> โอเค อ่ะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับการถ่ายทำช่อง Classic Boy นะครับของพี่ฟิล์มนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายร่วมงานกับพี่ฟิล์มนะครับเป็นความยินดีของช่องพวกเรามากเลยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับแต่ว่า <laughs> พี่ก็สนับสนุนให้น้องๆนะครับโตขึ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณรายการ Classic Boy ด้วยนะครับที่ให้ผมนะครับมาถ่ายรายการกับพี่ฟิล์มวันนี้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กด Subscribe พวกเราเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
We get it.
Come and get it. Come and get it. Come and get it.